เอาไม่มัน3เส้นนะครับ สับไหมครับ
ไม่ต้องสับ
เมื่อลูกค้าสั่งหมูกรอบมันน้อยผมเลยเลือกชิ้นนี้ให้ลูกค้า request มาว่าอยากเอาเป็น 3 เส้นไม่สับนะครับแต่ว่าให้หั่นครึ่งแทนแต่หลังจากที่ผมชั่งน้ำหนักแล้วนะครับน้ำหนักทั้งหมด 6.1 ขีด 427 บาท
ครับทั้งหมด 420 บาทครับ
400พอแล้ว400พอแล้ว
เอาแล้วไงครับทุกคนทุกคนคิดว่าผมควรจะทำยังไงดีครับที่จริงแล้วราคาทั้งหมดมัน 427 บาทเพราะน้ำหนัก 6.1 ขีดผมคิดคุณลูกค้าแค่ 420 บาทผมไม่คิดเลยครับว่าคุณลูกค้าจะต่อมาเหลือ 400ทุกคนคิดว่าไงครับผมควรจะลดให้ไหมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วลูกค้าคนต่อมา
แบบไม่มันมีไหมอ่ะ
แบบไม่มันเหรอฮะ มีแต่มันน้อยอะครับ ประมาณนี้ครับ
หลังจากผมหยิบขึ้นมานะครับคุณลูกค้าก็มองดูอยู่นานเลยเหมือนคุณลูกค้าจะยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมก็เลยตัดสินใจหั่นให้คุณลูกค้าดูไปเลยแล้วคุณลูกค้าหลังจากเห็นก็บอกว่า
อันนี้ไม่ได้ เนี่ยครับ
มันเยอะ
เดี๋ยวลองดูชิ้นอื่น
คุณลูกค้าบอกว่ามันเยอะเกินไปนะครับผมก็เลยเลือกชิ้นข้างหลังมาแทนแต่หลังจากผ่าชิ้นนี้ออกมาดูแล้วนะครับมันเยอะกว่าชิ้นที่แล้วอีกผมก็เลยเลือกใหม่อีกชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้โอกาสครั้งสุดท้ายแล้วไม่งั้นลูกค้าผมหนีแน่เลยและหลังจาก
ก็ชอบมันน้อย
ผมว่าเนี่ยน้อยเนี่ยครับ
หั่นชิ้นนี้เสร็จนะครับคุณลูกค้าก็โอเคแล้วคุณลูกค้าสั่ง2เส้นนะครับแล้วก็ให้สับไปเลย
ไหมครับ
ๆสับเลยสับรถ
คุณลูกค้าพูดขนาดนี้ผมก็ทราบเลยสิครับถ้าใครสนใจนะครับขายอยู่ที่ตลาดนัดสัมมกรรามคำแหง110แต่ถ้ามาไม่ได้แล้วก็สามารถ add ID ไลน์นี้ได้เลยนะครับเพื่อสั่งหมูกรอบพร้อมทานแบบนี้และหมูแดงพร้อมทานแบบนี้และยังมีแบบแพ็คซีลสุญญากาศอีกด้วยส่งได้ทั่วกรุงเทพเลยถ้าสนใจแล้วก็ add ID ไลน์นี้ได้เลย